กันแล้วแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าคงจะอยู่ในสายเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะทักทายกันก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะดิวเป็นยังไงบ้างสบายดีดูเหมือนเสียงจะแบบว่าเริ่มง่วงๆแล้วป่ะเนี่ย
อื้อหือยังครับผมยังครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเคลิบเคลิ้มกับเสียงพี่น้ำเต้าอยู่ครับ
อือหือขนาดนั้นนี่ยังปากหวานเหมือนเดิมนะจ๊ะนิว
<laughs>
<laughs> อ้าวมาพูดถึงเรื่องเพลงกันบ้างดีกว่าตอนนี้นะคะสำหรับซิงเกิลล่าสุดนะคะเห็นน้องดิวเนี่ยก่อนหน้านี้มีผู้แบบว่างานพิธีกรงานอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะไม่ใช่หรอ
ได้ครับ ใช่
อืม
ใช่ครับจริงๆก็คือมีไม่ได้เยอะมากนะพี่ก็มีรายการหนึ่งนี่แหละรายการ Star Club ครับผม
ค่ะแล้วเป็นยังไงถึงได้มีเวลามาทำเพลงตรงนี้อีก
คือจริงๆเพลงเนี่ยคืองานหลักของเรานะพี่นะ
อืม
ครับผมเราก็ยัง รักในการร้องเพลงอยู่ครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยก็คือ ได้คุยกับพี่โปรดิวเซอร์ของเพลงนี้ครับผมเขาก็โอเคที่เขาจะเขียนเพลงให้เราต่อแล้วก็คือพี่โปรดิวเซอร์คือพี่ปอครับผม
ค่ะ ค่ะ
ที่เคยทำเพลงแรกทั้งใจแค่ได้รักเธอให้เรา
เออ
แล้วเขาก็เลยแต่งเพลงนี้ให้เรา
อืมก็ได้เหมือนแบบว่ากลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ใช่ไหมแล้วเนื้อหาของเพลงเนี้ยมันเป็นยังไงอะคะดิวที่รักหรือว่าที่พักมันได้ข้อสรุปมาหรือยังว่าคืออะไร
ที่รักหรือที่พักเนี่ย มัน สำหรับผมเองเนี่ยมันเป็นเพลงที่เราต้องการคำตอบจากคนคนนั้น
อ่าฮะ
คนที่เรากำลังจะถามถึงอยู่เนี่ยเวลาทุกคนฟังเพลงนี้นะครับทุกคนต้องจินตนาการถึงคนคนนั้นที่คุณอยากจะถามเขาว่าตกลงเราเป็นที่รักหรือเป็นที่พัก
อืม อืม ว่าเราอยากจะถามใครสรุปว่าคือบาง
ใช่ หรือทางที่ดีเนี่ยเพลงนี้ให้เขาฟังเลย
อืม เออใช่ไหม
ส่งเพลงนี้ให้เขาฟังเลยและให้เขาตอบมาเลยว่าตกลงมองเราเป็นแบบไหนกันแน่
อืมแล้วดิวเคยถามแบบนี้บ้างเปล่าสรุปว่าฉันเป็นที่รักหรือว่าอะไรกันแน่
ก็
ก็มีบ้าง
จริงๆแล้วของผมเนี่ยจะเป็นแบบว่าไม่ทันได้ถามพี่แล้วเขาก็ไปแล้ว
เออ เอาเหรอ <laughs> เขาไม่อยู่รอให้ถาม
ใช่ เพราะว่าของผมเนี่ย ของผมมันเป็นแบบว่าที่ผมเอาประสบการณ์เป็นประสบการณ์จริงก็คือ
อ่าฮะ
เราแอบชอบเขาไงครับผมเราแอบชอบเขาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่ได้บอกไม่ได้อะไรหรอก
อ่า อืม
มันก็เหมือนกับแอบชอบเล่นๆอยู่ฝ่ายเดียวอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ
แล้วร้องเพลงนี้เนี่ยผมก็เลยเอาสถานการณ์พวกนั้นเนี่ยมาขยายให้มันใหญ่ขึ้นลองจินตนาการเพิ่มเข้ามาถ้าเกิดเราได้ใกล้ชิดกับเขามากกว่านี้และถ้าเกิดเขาทำกับเราแบบนี้เราจะรู้สึกแบบไหน
อืม อ่าก็เหมือนเอา feeling ในสถานการณ์ตรงนั้นที่ตัวเองเคยเจอมา
มาบวกเพิ่มขึ้น
มาเป็นเนื้อหาตรงนี้ใส่อารมณ์เข้าไปด้วย
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ในส่วนของมิวสิกวิดีโอตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วคะดิวออกมาแล้วหรือยังเอ่ย
มิวสิกวิดีโอตอนนี้กำลังจะ on ครับผมจะ on พร้อมละครวันที่8
กำลังจะ on
กุมภาพันธ์
ละครเรื่อง
ลิขิตฟ้าชะตาดินครับผม
เออเป็นเพลงนี้เป็นเพลงประกอบละครด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพลงนี้ก็คือตอนแรกที่พี่ปอเขาแต่งเพลงให้ผมเขาก็ส่งไปให้ทางผู้จัดละครฟังด้วยนะก็บอกว่าผู้จัดเขาก็โอเคนะเพลงนี้
ค่ะ อืม
ประกอบละครได้เพราะว่ามันเข้ากับละครได้อยู่ก็เลยถูกนำไปประกอบละครด้วย
อืมก็ไปเหมาะสอกับเนื้อหาตรงนี้พอดีเลย
ดีใจมาก ใช่ครับ
แล้วก็จะออกมา on air ในช่วงวันที่8กุมภาพันธ์พร้อมกับละครด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะแล้วในส่วนของพระเอก
ครับ
MV นางเอก MV อะไรอย่างเงี้ยนะคะดิวเป็นยังไงบ้างแล้วหรือว่าไปเป็นเนื้อเรื่องของละครเรื่องนี้เลยที่เป็น MV ของเรา
คือ พระเอก MV เนื้อเรื่องของละครคือด้วยตัวละครเนี่ย
ค่ะ
เรื่องเข้มข้นอยู่แล้วแล้วก็พระเอก MV นางเอก MV ทุกคนเล่นดีอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยนำภาพในละครมาประกอบกับเส้นร้องที่เราร้องไว้ใช่ครับ
ด้วย อืมส่วนหนึ่งใช่ไหมคะเพื่อที่จะแบบว่าเหมือนถ้าจริงๆแล้วเรื่องของเพลงละครเนี่ยพี่น้ำเต้าว่ามันดีอย่างหนึ่งคือคนที่แบบฟังเพลงแล้วเขาก็อยากดูละครคนดูละครก็อยากฟังเพลงด้วยใช่ไหมดิว
ครับผมใช่ ใช่ ใช่ ใช่ครับผมและคือที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดขึ้นชื่อว่าเพลงประกอบละครแล้วเนี่ยถ้าเกิดสำหรับผมนะถ้าเกิดเพลงดังขึ้นมาปุ๊บและภาพในละครมันตามมาทันทีเนี่ย
อืม อืม เออ
ผมจะรู้สึกดีใจมากซึ่งผมสามารถทำให้เพลงเพลงนี้เนี่ยกับละครเรื่องนี้เนี่ยไปด้วยกันและสอดคล้องกันได้
อืมคือมันมาโป๊ะเชฟแมทกันทำให้ทุกคนนึกถึงทั้งเพลงทั้งละครไปพร้อมกันเลย
ใช่ครับ
win-win กันทั้งเพลงทั้งละครว่างั้นไปเดี๋ยวคงจะได้ติดตามกันทั้ง
เนี่ย
MV แล้วก็เพลงในละครด้วยคิดว่าถ้าคนที่แบบติดตามละครของ
ครับผม
Exact อยู่แล้วเนี่ยก็คงจะแบบว่า ได้ฟังเพลงกันบ่อยอยู่แล้วแหละใช่ไหม
ครับใช่ครับ
แต่ว่าเอาเป็นว่าดิวเผื่อว่ามีใครที่แบบเขาไม่ได้ดูละครด้วยไงเผื่อเขาอยากจะมาขอเพลงนี่เนี่ยดิวฝากบอกชาวขอนแก่นหน่อยได้ไหมว่าให้โทรมาขอกับพี่เต้าเยอะๆอ่ะ
ได้ เอาอย่างนี้ละกันเริ่มต้นง่ายๆถ้าเกิด
อืม
ฟังเพลงนี้เนี่ยแล้วชอบ เริ่มต้นก่อนนะถ้าเกิดชอบเนี่ยก็โทรเข้ามาขอกันได้ที่นี่
อ่าฮะ
Happy Time นะครับ
ค่ะแล้ว
ยินดีเปิดนะครับ
หลังจากนั้นล่ะ
หลังจากนั้นถ้าเกิดฟังแล้วชอบอีกเฮ้ยอยากมีเก็บไว้เป็นส่วนตัวอีก
อืม ชอบมากกว่านี้ชอบมากกว่านี้
ดอกจัน 1230132แล้วโทรออก
นะคะก็เข้าไปโหลดกันได้
นะ เข้าไปโหลดกันได้
ดอกจัน 1 1 2 3
123แล้วโทรออก
รหัสอะไรนะ
หรือดอกจัน1230132แล้วโทรออกลืมรหัสก็ได้
0132
ใช่ครับ
0132นะคะตามด้วยแล้วก็โทรออกได้เลยแล้วก็ตอนนี้เห็นว่าดอกจัน123เขามีแจกอะไรด้วยใช่ไหมดิว
ครับผม ใช่ครับ
รู้สึกจะมีแจกทองแจกอะไรอย่างเงี้ยแจกใช่ไหม
แจกอะไร อ๋อใช่ อันนี้เป็นกิจกรรมของทาง123เนี่ยต้องติดตามกันให้ดีนะครับ
แล้วก็เข้าไปโหลดเพลงของน้องดิวได้เลยนะคะ
ต้องติดตาม ใช่ครับผมหรือว่ามีมากถ้าเกิดสำหรับใครที่ชอบแล้วโหลดไปแล้ว
แล้วก็ จาก
แต่ถ้าเกิดอยากให้คนที่เขาโทรมาฟังเพลงนี้เนี่ยบังเอิญเป็นคนที่คุณรู้สึกแบบนั้นพอดีเนี่ย
อืม อ่าฮะ
ก็เอาเป็นเสียงรอสายก็ได้
อืม ช่องทางไหนบ้าง
พอ เรารับสายปุ๊บถามเลยได้ฟังเพลงเมื่อกี้หรือเปล่าตกลงจะคิดยังไงกับเรา
อืมคือแบบว่าถ้ามันไปเข้ากับสถานการณ์คลุมเครือของคุณอะไรเงี้ยคุณเอาเพลงนี้ไปถามเขาได้เลยใช่ไหม
ใช่ ได้เลย
แบบสำหรับใครที่ไม่กล้าถามเขาตรงๆไงเปิ
ใช่
ดให้เขาฟังโทรมาให้เขาฟังบ่อยๆอะไรเงี้ย ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะคะแล้วก็เข้าไปโหลดกันเยอะๆเลยแล้วก็ตอนนี้นะคะน้องดิวมีคิวทัวร์ต่างจังหวัดอะไรยังไงบ้างไหมเผื่อว่าแฟนคลับเนี่ยเขาอยากจะติดตามบ้าง
ใช่ ครับ ครับผม ครับผมจะเป็นช่วงประมาณต้นเดือนมีนา
ต้นเดือนมีนา
ต้นเดือนมีนาเนี่ยจะไปอีสานกันเลย
ว้าวมาอีกแล้วเหรอมาขอนแก่นปะขอนแก่นปะ
ใช่ครับ มาโอ้ยขอนแก่นเนี่ยเป็นเมืองหลักนะขอนแก่นน่าจะไปนะครับ
มาแล้วมาเจอกันอยากเจอน้องดิวตัวจริงเสียงจริงอีกครั้งหนึ่งนะคะหวังว่าเราคงจะได้เจอกันนะดิว
ได้ครับ หวังว่าครับผมถ้าเกิดได้ไปขอนแก่นเนี่ยผมว่าต้องไปแน่นอน
ไปแล้วก็ ใช่ไหมหวังว่าน้องดิวคงจะขนมุกขนอะไรมาเต็มเลย
ครับ โอ้ยผมเป็นคนเรียบๆเฉยๆพี่
เนอะเนอะเป็นคนเรียวๆเฉยๆ
ไม่มี มุกอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยนะคะเหมือนผ้าพับไว้เลย
เรียบร้อยมากเรียบร้อยมากจริง
นะตอนนี้เปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วเหรอ
<laughs>
อ่ะเดี๋ยว
เท่าที่คุยกันมาพี่ก็น่าจะรู้นะครับ
เนอะใช่ไหมออกตัวซะขนาดนั้นเหมือนผ้าพับไว้พี่ก็เชื่อพี่เป็นคนเชื่อคนง่าย
ครับ โอเค ได้
อ่ะเดี๋ยววันนี้เจอกันนะคะสำหรับน้องดิวแล้วก็นอกจากเพลงที่รักหรือว่าที่พักเนี่ยต่อไปนะคะมี plan ไว้บ้างหรือยังว่าจะมีซิงเกิลถัดไปอีก
ก็ตอนนี้ plan ไว้ครับผมตอนนี้อยู่ในช่วงที่กำลังคุยงานกันอยู่
ค่ะ
ว่าจะวางรูปแบบให้มันเป็นแบบไหนอะไรยังไงตอนนี้ก็กำลังประชุม
อือฮึ
เขาเรียกว่ากำลังค้นหาใช่กำลัง <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ครม. กันอยู่ อืม <laughs> ประชุมครม.กันอยู่ว่าจะออกมาแบบแนวไหน
ใช่ครม.
เออ
ความร่วมมือแล้วกัน
ความร่วมมือทำเพลงอะไรมอม้าอะไรเดียมอม้า
พอเถอะพี่เดี๋ยวมันจะลากไปตรงนั้นมากกว่านี้
เออ เออเถอะเออพอจบจบ
ครับ
อ่ะเป็นเดี๋ยวคงได้ติดตามกันต่อไปว่าจะออกมาเป็นแนวไหนแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเพลงสบายของน้องดิวอ่ะมันออกมาแล้วอย่างลมใต้ปีกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ได้
หวังว่าเราคงจะได้แบบว่าเห็นแดนบ้างแดนกระจาย
โอ้โห
มีปะ
อันนั้นเนี่ยถ้าจะยากนิดนึงครับผม
จริงเหรอทำไมอ่ะ
ไม่เป็นท่าแน่นอนเลยพี่
เฮ้ยมันยิ่งยากพี่ยิ่งอยากเห็นเลยอ่ะดิว
มันออกจากมันอาจจะน่ากลัวได้นะครับ
เออเราอาจจะน่ากลัวได้ฝันร้ายได้เลยทีเดียวเหรอ
อาจจะน่ากลัวได้อาจจะฝันร้ายได้เลยทีเดียวครับ
แหมเผื่อแฟนคลับเขาอยากเห็นนะดิว
โถพี่
เออ request
โถ
ออกแนวโถเลยเหรออ่ะเดี๋ยวยังไงให้น้องดิวฝากถึงผลงานเพลงนี้ละกันที่รักหรือว่าที่พักนะคะกระแสเรตติ้งเป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้ดิว
ครับ ครับผม ตอนนี้เหรอครับสำหรับผมผมรู้สึกว่าผมพอใจ
อืม
พอสมควรเลยนะเพราะว่า 5 วันที่ผ่านมาเนี่ยมีคนเอาเพลงผมไป
ค่ะ
cover ลง YouTube แล้ว
จริงว่าเพิ่งปล่อยมา5วันมีเวอร์ชัน cover YouTube
ใช่ ใช่แล้วเพราะด้วย
เออแล้วพอด้วยพอกว่าไหม
ใช่ น่าจะด้วยแหละครับเพราะว่าเขามีสไตล์เป็นของเขาเอง
มา อ๋อเขาเอาไปทำเป็นแบบเหมือนอะคูสติกอะไรเงี้ยป่ะ
ใช่เวอร์ชั่นของตัวเองเลยครับ
เออนะคะเดี๋ยวคงมีอีกหลายเวอร์ชันมาเป็นเกาหลีมาอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวรอติดตามรายการกระแสเรตติ้งค่อนข้างพอใจตอนนี้เดี๋ยวให้น้องดิวฝากไปถึงแฟนๆชาวขอนแก่นหน่อยละกันนะคะที่กำลังติดตามรับฟังกันอยู่ด้วยแล้วก็เดี๋ยวประมาณมีนาชาวขอนแก่นก็คงจะตั้งหน้าตั้งตารอน้องดิวเลยเดี๋ยวให้น้องดิวฝากไปถึงแฟนๆ
ได้ครับ
Happy Time ที่ขอนแก่นหน่อยค่ะ
ครับผมก็ ก่อนจะฝากเนี่ยผมขอขอบคุณทุกคนก่อน
ค่ะ
ผมขอบคุณ ขอบคุณจริงๆผมพูดขอบคุณทุกคลื่นนะแต่ว่ามันเป็นการขอบคุณที่ผมอยากขอบคุณทุกคนจริงๆที่คอยฟังเพลงผมคอยติดตามฟังผลงานผมมาตลอดขอบคุณที่ดีเจทุกๆคลื่นรวมถึงที่
อือหือ
Happy Time นี้ด้วยนะครับที่คอยเปิดเพลงให้ผมแล้วก็ จริงๆแล้วเวลาเราทำเพลงเนี่ยเป้าหมายของเราเนี่ยคืออยากจะส่งความสุขให้กับคนที่ฟังทุกคนได้ฟังถ้าคนได้ฟังแล้วเนี่ยมีความสุขได้แม้แต่สักนิดนึงเนี่ยมันก็เป็นความภูมิใจและเป็นกำลังใจของเราที่จะทำงานต่อไปละ แล้วก็ถ้าเกิด ไม่ว่าจะเป็นการขอเพลงการดาวน์โหลดมันเป็นเหมือนกับว่า ตัวสนับสนุนนะครับผมเป็นแรงขับเคลื่อนให้เราสามารถมีกำลังใจทำงานต่อไปได้อีก
ค่ะ อืม
อันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนตรงนี้ก่อนครับผมแล้วก็สำหรับเรื่องฝากเนี่ยฝากให้ทุกคน
อืม
ดูแลรักษาสุขภาพด้วยละกันเพราะตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับผมแล้วก็ฝากถึงคนที่มีสถานการณ์คลุมเครือ
อืม
สถานการณ์แบบว่าเฮ้ยคนที่เราชอบเนี่ยเขาไม่ชัดเจนกับเราสักทีก็เอาเพลงนี้ส่งให้เขาให้เขาฟังเลยและจะถามเขาเลยว่าตกลงเธอมองเราเป็นยังไงกันแน่
อืม อ่าฮะเดี๋ยวคุณจะได้คำตอบมาด้วยใช่ไหมเรียกว่าภาษาอีสานเขาบอกว่าเป็นอาการคาราคาซังอ่ะ
เป็นที่รักหรือที่พัก ใช่ ใช่ครับ เป็นอาการคาราคาซังพี่ถูกต้องแล้ว
<laughs> เออคาราคาซังแบบคลุมเครืออยู่นี้วันนี้ต้องขอบคุณน้องดิวมากๆเลยนะคะสำหรับการพูดคุยกันแล้วก็หวังว่าเราคงจะได้พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งสดๆที่คลื่นของเราที่สตูดิโอนะคะฝากไปถึงแฟนคลับของน้องดิวด้วยนี่เป็นคนน่ารักมากนะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากฝากน้องดิวดูแลสุขภาพด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ครับผม ขอบคุณครับ ครับผม
โอเควันนี้ขอบคุณมากๆเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<coughs> สัมภาษณ์เสร็จก็ไอเลยทีเดียวนะคะปกติเนี่ยนะน้องดิวมาที่นี่เนี่ยถ้ามีเวลาสัมภาษณ์เยอะกว่านี้น้องจะเป็นคนที่มุกเยอะมากนะคะทั้งเสี่ยวบ้างไม่เสี่ยวบ้างน้องก็จะปล่อยมาตลอดเวลาถ้าหากว่าเขาได้มาที่ขอนแก่นนะคะเราหวังว่าน้องจะได้มาเยี่ยมที่สตูดิโอแล้วก็อีกหลายๆคลื่นวิทยุในจังหวัดขอนแก่นด้วยน้องดิวเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะ friendly มากค่ะแล้วก็น่ารักทีเดียวเลยแหละ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะทุกเพลงที่เขาทำออกมาค่ะมันสื่อถึงความตั้งใจมันสื่อถึงความจริงใจมันสื่อถึงอะไรหลายๆอย่างที่เขาทำเพลงออกมาให้ทุกคนได้ฟังกันด้วยความตั้งใจจริงๆนะคะแล้วก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเพลงนี้ถ้าฟังแล้วหรือว่าอยากจะขอเพลงอื่นๆของน้องดิวด้วยก็สามารถที่จะกดเข้ามาได้พูดคุยกันได้ที่นี่ 98.5 Happy Time ในทุกช่วง DJ ค่ะหรือจะเป็นช่วงของน้ำเต้าก็ได้ทักทายกันได้นะคะ 043465799 ปิดท้ายด้วยเพลงนี้แล้วกันสำหรับเบรกนี้ค่ะ
กัน วันหนึ่งเข้ามาชิด อีกวันถอยห่างฉัน เธออยากคบหรือไม่ต้องการเห็นแล้วมันหวั่นไหว